สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ
กลับมาอยู่กับ Smart Focus นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ขุนค่ะ คุณวิสารศักดิ์พรทรัพย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณแชร์ครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
คุณวิสารศักดิ์พรทรัพย์ นักบริหารหนุ่มไฟแรง ผู้ผลิตเคสโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ไอที เจ้าของบริษัทมูลาโนแคปิตอลจำกัด วันนี้จะมาร่วมโฟกัสแขกรับเชิญไปกับเราครับ
พี่ขุนดีใจจังเจอพี่ขุน
ใช่คุณแชร์ดีใจได้มาร่วมรายการ Smart Focus
ใช่ วันนี้เราจะไปโฟกัสอีกหนึ่งธุรกิจซึ่งมีนักบริหารที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆเลย
นี่ ครับ
ค่ะ เกี่ยวข้องกับหลอดไฟ
ว้าว
ของใช้ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
คนไทยต้องใช้ทุกคน
ค่ะ
อ่าครับ
กับแบรนด์สินค้า Lamptan นั่นเอง
อ๋อครับครับโอ้น่าสนใจมาก
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาโฟกัสเจาะลึกกันถึงที่มาที่ไปรวมทั้งวิธีการทำงานทำอย่างไร
ครับ
ให้ Lamptan ติดตลาดได้อย่างทุกวันนี้ด้วยนะคะ
อืม
ดร.กฤษฎา ไชยสงวนมิตต์ กรรมการผู้จัดการบริษัท LAMPTAN ไลติ้ง 2001 จำกัด ผู้นำนวัตกรรมด้านหลอดไฟและอุปกรณ์เกี่ยวกับแสงสว่าง ผู้ที่จะคิดค้นสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ LAMPTAN ถือเป็นแบรนด์หลอดไฟที่อยู่ในตลาดมากกว่า 30 ปี ปัจจุบันส่งออกไปยัง 56 ประเทศทั่วโลก เส้นทางสู่ความสำเร็จของเขาจะเป็นเช่นใด วันนี้เราจะมาร่วมโฟกัสไปพร้อมๆกันเลยครับ
ต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดร.กฤษฎา ไชยสงวนมิตต์ นะคะ
ครับผม
ก็กรรมการผู้จัดการบริษัท LAMPTAN ไลติ้งเทคโนโลยีจำกัดนั่นเอง
ครับ
ค่ะ พูดถึง Lamptan ทุกคนรู้จัก
ใช่ทุกคนผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนรู้จักเนาะอ่าครับ
ค่ะ ถ้านับรวมอายุของ Lamptan นี่ประมาณกี่ปีคะ
น่าจะประมาณ30ปีแล้วครับ
โอ้โหเกิดมาพร้อมๆกันเลยกับหลอดไฟ
โอ้ยาวนาน
Lamptan นะ ถ้าพูดถึงตัวแชร์นะ
<laughs> ครับ
พูดถึง ถ้าย้อนกลับไปในส่วนของอดีตการเริ่มต้นจนมาถึงทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับหลอดไฟ Lamptan ไหมคะ
โอ้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้
เยอะมากเลย 30 ปีละ
ตอนนี้แทบจะไม่เหมือนเดิมจากเมื่อก่อนแล้วฮะ
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนเดิมเลยเนี่ยเราผลิตเป็นโรงงานหลอดไส้เลยดั้งเดิมมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อก็มองว่าไอ้หลอดประเภทนี้มันไม่น่าจะ work
ค่ะ
นะครับเราก็เริ่มไปดูเป็นเรื่องของหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับตอนแรกเริ่มมาคราวนี้หลอดไส้นั้นเราก็เลิกผลิตเลยนะครับแล้วก็มาดูเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ซึ่งตอนนั้นฟลูออเรสเซนต์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้เริ่มมาจากตอนที่พอดีคุณพ่อเนี่ยได้ไปได้โน้ตฮาวมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม
จาก NEC มาตอนนั้น
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มาช่วยให้เราสามารถผลิตหลอดได้มีคุณภาพเทียบเท่ากับหมายถึงต่างประเทศนะครับได้รับมาตรฐานเท่ากับตอนนั้นซึ่งตอนนั้นก็เลยเป็นจุดตั้งต้นเลยว่าแบรนด์
ค่ะ
Lamptan เนี่ยสามารถขายให้เข้าไปในประเทศพวกญี่ปุ่นได้แต่ตอนนั้นถ้าเป็นในแง่
อ๋อ
OEM นะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
แต่หมายถึงว่าเป็นที่ยอมรับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคราวนี้เนี่ยพอเป็นประเทศญี่ปุ่นปุ๊บมันก็มีการ
อา ค่ะ
ต่อหมายถึงหาลูกค้าต่อเนื่องกันไป
อืม
ซึ่งเราก็จะได้ไปเปิดในตลาดยุโรปนะครับซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นตั้งต้นมา
อืม
พูดง่ายคือ Lamptan เนี่ยเกิดจากเป็น OEM
อา
100% เลยตอนแรกครับ
ค่ะ โอ้แล้วก็ส่งไปในประเทศที่เขาโอเคอยู่แล้วคือญี่ปุ่น
อืม
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยสร้างความมั่นใจแล้วก็ชื่อเสียงได้ด้วย
ใช่เพราะมาตรฐานต้องสูงนะฮะญี่ปุ่นเขาถึงจะยอมรับเรา
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ
ตอนนั้นที่เขามา audit ที่โรงงานเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับคล้ายๆกึ่งๆเหมือนว่าสอนเลยนะฮะ
ค่ะ อา
ต้อง QC ยังไง QA ยังไงมีการเก็บสต็อกยังไงคือมีการตรวจสอบยังไงคือเขาสอนเราทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับพอมันผ่านปุ๊บเนี่ยพอเราผ่าน approve ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยสามารถส่งให้เขาได้พอมัน approve บริษัทเดียวปุ๊บเนี่ยที่ญี่ปุ่นเคี่ยวๆมาปุ๊บเนี่ยที่
ค่ะ
เจอเราโอเค
อื่นมันก็จะง่ายละใช่ครับ
อ่าใช่
แปลว่า know how เราได้รับจากญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ในแง่การผลิตเป็นหลอดไฟ
อืม
ใช่ครับ
แล้วพูดถึงถ้าเป็นอดีตถือในแง่ของ story บ้านเราประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตหลอดไฟเป็นที่ยอมรับของนานาชาติไหมคะ ในความสามารถของการผลิต
ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนไทยเองจริงๆไม่มี
ไม่มีความสามารถตรงนี้เลย
นะฮะไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นบริษัทที่อาจจะเป็น global brand ที่เข้ามาลงทุน
อา แล้วให้เราผลิต
ไม่แล้วเข้ามาลงทุนในไทย
อืม
ค่ะ
หมายถึงมาเปิดโรงงานในไทยซึ่งเขาก็จะมีโน้ตฮาวของเขามาอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นคนไทยเองจริงๆเนี่ยอยู่ดีๆไปซื้อเครื่องจักรมาแล้วมาผลิตเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อท่านพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็น
อืม
local brand ในเมืองไทยตอนนี้มี Lamptan ที่เป็นเจ้าใหญ่
เออจริงๆมัน เออจริงๆจะมีอีกประมาณ3แบรนด์ที่ทำ fluorescent นะครับแต
อืม
อ๋อ่
ละคนก็จะมีโน้ตฮาวได้มาจากคนละแหล่งกัน
ค่ะ
นะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกัน
อ๋อครับ แต่เจ้าใหญ่ที่อยู่มานานที่สุดก็ต้องเป็น
ครับผม
Lamptan ละ
ครับก็จะมีก็ถ้าเป็นพูดใกล้เคียงกันครับใกล้
อื
ค่ะ
เคียงกันครับ
อืมอายุ
ม
ใกล้เคียงกัน
ครับ
ของ
ครับผม
แบรนด์ใกล้เคียงกัน
ใช่
แต่ว่า
ครับ
แต่การสร้างแบรนด์
อา
ใน Lamptan ในถึงของคนไทยอะนะฮะก็คงอาจจะต้องพูดเรียกว่าแบรนด์ตันก็น่าจะเป็นแบรนด์คนแรก
ค่ะ นี่
นะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้เราสามารถพูดได้แล้วจุดเด่นของ
ครับ ใช่
Lamptan ล่ะคะโอเคทุกคน fluorescent หมดเลย
ครับ
Lamptan นี่คือโดดเด่นยังไงบ้าง
เออก็ถ้าเป็นยุคเมื่อก่อนที่เป็น OEM อะนะฮะ
อา
Lamptan เราก็เน้นเรื่องของคุณภาพเป็นหลักอะนะครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
การบริการเมื่อก่อนกับไปถึงกับเมื่อก่อนเป็น B2B อะนะฮะ
อืม
เราก็ส่งให้ครับทางซัพพลายเออร์ให้เนี่ยซัพพลายเออร์ส่งให้เราเนี่ยเราส่งให้กับลูกค้าเนี่ยทุกอย่างมันจะผ่านขั้นตอนที่มันมีการตรวจสอบแล้วก็มีการที่
อืม
เราสามารถ รับประกันอะไรสินค้าได้ตลอดเวลานะครับแต่พอหลังจากที่ผ่านในช่วงของทำเป็น
ค่ะ
fluorescent แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เริ่มมาทำแบรนด์ในเมืองไทยเนี่ย ต้องเรียนว่าเราก็พยายามหาจุดเด่นก่อนคือตอนนั้นเนี่ยมันถ้าเริ่มเล่าจริงๆคือมันเป็นช่วงวิกฤตนะครับที่
อืม อา
วิกฤตช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยที่
อ๋อปี 40ใช่ไหมครับ
ปี 40 นะครับที่ตอนนั้นเราส่งออกอย่างเดียวเรา OEM เนี่ยเราก็ส่งออกอย่างเดียวเราก็ได้กำไรจากค่าเงินบาทนะครับพอเราได้จากค่าเงินบาทมาเนี่ย
ครับ ครับ
คือจริงๆมันดูจะน่าดีใจนะหมายถึงขายได้เท่าไหร่ได้เบิ้ลขึ้นมาเพียงแต่ว่าคุณพ่อก็มองว่าเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยธุรกิจถ้ามีความเสี่ยงแบบนี้เนี่ยมันไม่คุ้มเลยถ้าวันหลังเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเกิดพลิกขึ้นมาทำยังไง
อืม
เป็นฝั่งตรงข้ามกัน
วันนี้เราก็ เป็นฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดก็เลยคิดว่าเราจะมาทำตลาดในไทย
อ่าครับ ครับ
นะครับพอเริ่มมาทำตลาดในไทยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสัก10กว่าปี10ต้นๆนะ10นิดๆนะฮะเริ่มมาทำ ตอนนั้นก็มานั่งระดมความคิดกันว่าเอ้ยจะเริ่มทำด้วยอะไร
อืมค่ะ
ถ้าเป็นฟลูออเรสเซนต์ทั่วไปเนี่ยมันไปพูดคงยากละ
อา
อืม
ไปเทียบกับแบรนด์ใหญ่ๆแล้วจะไปเอาอะไรเป็นข้อเด่น
เออค่ะ
อืม
เขาพูดไปหมดแล้วสว่างทน
<laughs> นั่นน่ะสิค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็พูดกันอยู่แค่นี้นะครับตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำไงจนสุดท้ายเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะต้องหาจุดเด่นเรื่องเราจะพูดแต่เรื่องของสะดวกละ
ค่ะ อืม
นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยคนจะพูดกันเรื่องสว่างนะทนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าประหยัดพลังงานนะเพราะทุกคนประหยัดพลังงานเท่ากันหมดอะ
อา ค่ะ ค่ะ อาพูดไปหมดแล้ว
อืม
พูดเท่า
อา
ใช่ใช่เวลาเราดู
กันประหยัดเท่ากันหมด
label ของทุกแบรนด์ก็เหมือนกันนะ
อา
เหมือนกันตอนนั้นเราเลยเน้นมันเรื่องของความสะดวกนะครับตอนนั้นที่คุณ
ค่ะ นี่ ค่ะ
<laughs> อืม
พ่อช่วยกันคิดคราวนี้เราก็เลยคิดผลิตภัณฑ์หนึ่งขึ้นมาก็คือเขาเรียกว่าเซโทนิกนะครับ
ค่ะ
Lamptan เซโทนิกเนี่ยซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหลอดพร้อมรางสำเร็จรูปเลย
ใช่
อื
นะครับ
ม
เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเห็น
อ
ครับ
ใช่เพ
า
ราะที่ผ่านมาเวลาเราซื้อเราก็ซื้อแค่ตัวหลอดอย่างเดียว
ซื้อหลอดต้องไปซื้อรางต้องไปซื้อ
ต่างหากแต่
ค่ะ
บัลลาด
นี่คือมาเป็น
อันนี้ไม่
แล้วต้องมา
เซต
สะดวกแต่ถ้ามา
เดินสายไฟ
Lamptan คือสะดวก
ครับ ใช่มาสะดวก
มาเป็นเซตเลยอันนี้คือ
คือช่างไฟจะชอบมากตอนนั้นนะครับคราวนี้ก็เลยเราก็มีตัวเด่นละ
ใช่
อา
เราก็เลยเอาตัวเนี้ยไปทำเรื่องของแบรนด์
อ่
ค่ะ
ครับเราก็เลยพอเอาแบรนด์เข้าไปปุ๊บเนี่ยสินค้าตัวนี้พอถึงมือพวกช่าง
า
ค่ะ
ชอบ
อา
ทำงานเร็ว
ช่างสะดวกแล้วทำงานเร็วมากนะฮะแบบมาจ้ำสายไฟจุดเดียวจบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
คราวนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยช่างเริ่มถามหา
อา
ร้านค้าเริ่มเกิดกระแสในตลาด
ค่ะ
เรายิ่งทำ
ว่าต้องสต็อกยี่ห้อ Lamptan เอาไว้แหละ
ปุ๊บ ต้องสต็อกแล้วมันก็เลยเกิดเรื่องการเดินพอมันมีเราเริ่มขายได้เราก็เริ่มทำโฆษณามากขึ้น
อา
มันก็เป็นเหมือนกับเป็นเครื่องจักรไปเพียงแต่ว่า
ค่ะ เป็นกลยุทธ์ถูกทางนะเรื่องของความสะดวก
เยี่ยมเลยครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นเชิงนวัตกรรมของสินค้าในเชิงที่ว่าสินค้าที่เป็น
อืม
component เนี่ยมีอยู่แล้วในตลาด
ค่ะ
แต่คุณพ่อกับทางดรกฤษดาช่วยกันคิดว่าเอ๊ะเราต้องสร้างความสะดวกให้ผู้ใช้ก็คือคนที่มาติดตั้งเนี่ยแหละก็คือรวมเซตกัน
ค่ะ อา ค่ะ
พอเราทำก่อนคนก็นึกถึงยี่ห้อเราก่อน
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะตอนนั้นมีแค่ Lamptan เจ้าแรกที่ทำใช่ไหมฮะงั้นพอคนเคยใช้
ค่ะ
Lamptan เวลาจะไปสั่งซื้อต่อก็เออเอา Lamptan
เออสะดวกดี
อ่า ใช่อย่างนี้พวกยี่ปั๊วซาปั๊วก็บอกเฮ้ยลูกค้าเราต้องการเราก็ต้องมีสต็อก
เออ สต็อกเยอะขึ้น
ครับ
เป็นการ
ค่ะ
ครับ
ดึงออเดอร์เข้ามาเลยเยี่ยมเยี่ยมเลยฮะ
ทิศทางประมาณนั้นครับ
โอ้แปลว่าจากเจ้าเดิมๆที่เขาเรื่องของประหยัดสว่างเรื่องของทนทานพอเรามาสะดวกปุ๊บก็ตียอดค่ะ
ครับ คือ เราก็ยังพูดเรื่องพวกนั้นอยู่นะฮะ
เอาเราก็
ใช่ใช่
ไปถึงเราก็ยังพูดอยู่ประหยัดเราก็ยังมีประหยัดอยู่ทนอะไรพูดอยู่แต่เราเพิ่มว่าเราเรื่องสะดวก
พูดด้วย อ่า อ่า เราก็พูดเหมือนเขาแต่เรามีสะดวก
แต่
เออ
เข้ามา
ว่าเปลี่ยนมิติ
จริง
ครับ
การแข่งขัน
เอออันนี้ชอบนะ
ชอบ
ครับ
เออชอบชอบเพราะว่าพลิกเลยพอพลิกเสร็จเป็นยังไงคะคนที่มาครองตลาดก่อนหน้าเรางัดเรื่องสะดวกมาเหมือนเราไหมคะ
ชอบมากใช่ อ่า
คือตอนไม่ฮะตอนนั้นคือเขาคือสินค้าตัวนี้เนี่ยตอนนั้นเราก็ครองเป็นอันดับหนึ่งมานานมาก
อืมโอ้
อืม
นะครับเพราะ
โหถูกจุดมาก
มานานมันจนผมว่าน่าสัก7-8 ปีนะฮะที่ไม่มีใครตีเราได้เลย
ค่ะ ทำไมอะทำไมเขาไม่เห็นโอกาสตรงนี้บ้าง
อย่าง อัน จริงๆด้วยความที่ตอนนั้นด้วยส่วนหนึ่งนะฮะมันมีพอแบรนด์เราค่อนข้างแข็งแล้วในสินค้าเฉพาะสินค้าตัวนี้นะครับ
อ่า อ่า
พอแบรนด์ใหญ่ๆเข้ามาเทียบเนี่ยแต่พอแบรนด์เขามีแบรนด์เนี่ยเขาก็บางทีเขาทำราคาสูง
อ๋อ
ทำราคาสูงปุ๊บเขาก็ ขายไม่ได้นะฮะ
อา อา
อืม
หรือถ้าสมมติใครที่เข้ามาแล้วจะมาทำราคาต่ำแล้วแต่ไม่มีแบรนด์เนี่ย
อืม เออก็ไม่ได้อีก
ก็ตีเราไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับมันก็
เราอยู่ในจุดโคตร balance เลย
เลยหลุดไป
<laughs> พูดภาษาชาวบ้าน
ใช่ใช่ตอนนั้นนะฮะ ตอนนั้นนะครับ
First mover นะคนแรก
ค่ะ
ตอนนั้นครับ
ที่เข้ามา
ค่ะ
ฉีกตลาดในส่วนนี้
ครับแล้วพอดีแล้วมัน ครองได้แข็งแรง
ค่ะ
ครับพอคนอื่นเข้ามาเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วสินค้าตัวนี้เนี่ยต้องตอนแต่ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงเปลี่ยนนิสัยคนไทยนิดนึงตรงที่ว่ามันเป็นอิเล็กทรอนิกส์
อา ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีอิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบ้านเราไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับมาก
อ่าครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งมีช่วงนั้นเนี่ยแหละฮะที่ว่าเราเริ่มเข้ามาเริ่มค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคว่าเฮ้ย
ครับ
ค่ะ
ลองใช้อิเล็กทรอนิกส์ดูประหยัดไฟนะดีกว่าทุกอย่างไม่ร้อนไม่อะไรก็ว่าไป
อา ค่ะ
แล้วคือยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาจะเหมือนกับพอมาทีหลังเขาจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ professional เรื่องนี้พอทำออกมาอาจจะเสียเร็วอันเนี้ย
อืม อืม
อืม
เขาก็เลยยังอยู่ในตลาดค่อนข้างที่จะเข้ามาเสียเรา
พอเสียเร็วก็เสียทั้งเซ็ต
คนก็ใช่คนก็จะมองว่าเอ้ยไม่
อืม
สู้ Lamptan ไม่ได้
ทนเหมือน Lamptan ได้ส่วนหนึ่งนะ
อ่า
<laughs>
ก็ประมาณนั้นครับ
โอ้โหล้ำลึกนะฮะ
เออๆๆโอ๊ยถือว่าสุดยอดนะ
ครับ
<laughs> ครับ
คืองัด
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ว่ามันมาจากตรงไหนก็คือมาจากตัวเนี้ยครับตัวเซทนิกเนี่ยครับ
จุดเริ่มต้น ค่ะ ค่ะ
ครับ
จากนั้นก็สู้การแข่งขันในตลาดได้ทำแบรนด์ในบ้านเราได้แล้ว
ใช่ใช่
นะคะก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆและไอ้ส่วนที่เราขายดีตรงเนี้ยที่มันสะดวกเราสามารถติดตั้งเองอะไรอย่างเงี้ยช่างไฟชอบไปตีตลาดญี่ปุ่นเองเขาโอเคไหมคะหรือว่าเราอยู่ในบ้านเราก่อน
ครับ ครับ คือสินค้าตัวนี้ เราตอนนั้นเราเน้นอยู่ในแต่ในประเทศก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
อืมครับ
สินค้าตัวนี้เนี่ยโดยมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันจะมีมาตรฐานหลายตัวที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติเราเข้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยบางทีมาตรฐานพวกนี้จะไม่ผ่าน
ค่ะ อ๋
นะครับแต่
อ๋อ
อค่ะ
คือบางทีมันเป็นไม่ใช่มาตรฐานควบคุมนะครับมันเป็นอาจจะเป็นมาตรฐานทั่วไป
ค่ะ อืม
ก็เลยตอนนั้นเราก็เลยไม่ได้มองในตลาดส่วนตรงนี้เข้าไปเราก็
เอาเล่นบ้านเราก่อน
อืมครับ
เน้นแต่ในตลาดไทย
ค่ะ
ครับ
โอ้ก็เติบโตแล้วต่อจากนั้นล่ะคะเราจะต้องมี product ใหม่ๆออกมาถูกไหมคะ
ใช่ตอนนั้นเราก็ตอนนั้นก็คือพอหลังจากที่ตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็คือตอนนี้แบรนด์ของ Lamptan จะเน้นผลิตภัณฑ์ที่ ในเรื่องของความสะดวก
สะดวกเป็นหลักเลย
นะครับแล้วก็เรื่องความสวยงาม
อา
อืม
เพราะเนี่ยสองสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามองว่า มันควรจะเสริมอะไรให้ Lamptan บ้างแต่มันไม่ใช่ต้องทำให้ราคาแพงขึ้นนะฮะ
อืม อืม
แต่เรามองแค่ว่าเฮ้ย สินค้าทำไมหลอดไฟมันต้องหน้าตามันกล่องเฉยๆอย่าง
เหมือนกันเออ
อ
นี้
ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยทำไม
า
ครับ
มันไม่ดูดีบ้างถึงแม้มันจะไปอยู่ในหลืบมันจะไปอยู่อะไรแต่ถามว่าตอนที่คุณหยิบ
อา
มันก็เป็นสิ่งที่ภาพลักษณ์ของมัน
อา
นั่นคือเราก็พยายามเสริมเข้าไปตรงนั้นนะครับแล้วก็เรื่องความสะดวกที่เราพยายาม
ค่ะ
ให้ผู้ใช้หรือว่าคนแกะใช้มือเดียวแกะได้ง่ายๆพยายามนึกถึงตรงส่วนพวกนี้เยอะๆ
อืมอืมๆ
อืม
ครับ
ค่ะจากเดิมต้องอาศัยช่างไฟตอนนี้ผู้ใช้ในบ้านเปลี่ยนเองได้ติดตั้งเองได้
เปลี่ยนเองได้ทุกอย่างครับ
อื
เออพองัดเรื่องสะดวกขึ้นมาอย่างที่เมื่อสักครู่ถามไปอย่างนี้แบรนด์ใหญ่ๆหรือว่าเจ้าอื่นๆยี่ห้ออื่นๆเขาเห็นว่าสะดวกกับขายดีแล้วกำลังมาในตลาดเลยพอเขาทำออกมาแล้วเขาสามารถทำราคาให้ได้สูสีกับเราแข่งขันกับเราได้
ม
ก็เกิดเหมือนกัน
ก็เกิดเหมือนกัน
คือตอนหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมครองอาจจะครองมาสัก18 ปีแต่ก็อย่างที่บอกเขาก็จะค่อยๆซึมมาแหละนะครับค่อยๆซึมค่อยๆซึมมา
ค่ะ อา เราก็ต้องหนีเข้าไปอีก
เราก็จะหนีไปด้วยเรื่องของแต่ตอนนี้คืออย่างตัวนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องกลายเป็นใช้สินค้าทั่วไปละ
อา
อืม
คือไม่ได้แบบทุกคนก็เริ่มแบบเชื่อมั่นในตลาดว่ายี่ห้ออื่นก็พอใช้ได้อะไรก็ได้แล้วคือมันก็มีถึงจุดหนึ่งที่คนอื่นพอลองใช้
ค่ะ ค่ะ อา
ราคาต่างกันมากๆแล้วลองใช้ดูเอ้ย มันอาจจะช่วงแรกๆมันอาจจะไม่ได้เสียอะไรบ้างมันก็อาจจะลองใช้ต่อลองใช้เอาเริ่มราคาเริ่มได้ราคาไอ้สินค้าพอมีคุณภาพมันก็ค่อยๆแกปมันก็เริ่ม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่อยๆไม่ต่างกันมากแล้ว
และแผนในอนาคตของแลมตันล่ะฮะเราจะ
เออ เออ
ตอนนี้
สร้างสินค้าตัวใหม่มาเพื่อมา
อืม
คือตอนนี้ทิศทางมันต้องไป
เป็น
LED อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
อืม
มันจะไป LED ต่อนะครับคราวนี้พอทิศทางของ
ใช่ใช่ใช่
LED เนี่ยตลาดของ LED ค่อนข้างที่จะต้องเรียนนำตรงว่าใหญ่มาก
อืม
อืม
นะครับมันใหญ่เพราะอะไรเพราะโดยปกติแล้วตลาดของหลอดไฟเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับเป็นตลอดแบบแสงสว่างก็คือหลอดไฟนี่แหละนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
กับ ตลาดของโคม
อืม
ก็คือโคมก็คือสมมติก็จะเป็นโคมพวกโคมดาวไลท์โคม
อ่า
ตะแกรงที่ไว้ใส่หลอดนีออนยาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือตามโรงงานก็เป็นโคมมันใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่ก็คือโคมและหลอดแยกกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่พอมันเป็น LED แล้วเนี่ย
อ่า
มันเอา2อย่างเนี้ยมารวมกัน
อ๋
นะฮะ
อืม
อ
ผลิตภัณฑ์มันรวมกันเพราะมันอยู่ในตัวเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเนี้ยหลอดเมื่อก่อนสมมติตลาดอาจจะมีหมื่นล้านสมมตินะฮะโคมอาจจะมีหมื่นล้าน
อ่า อ่า
พอกลายเป็น LED ปุ๊บเนี่ยไอ้2อันนี้มารวมกัน
รวมกันอืม
กลายเป็น 20,000 ล้านคราวนี้ก็ตลาดใหญ่ขึ้น นะครับซึ่งอย่างของพอตอนที่
อืม
Lamptan เมื่อก่อนทำคือ Lamptan ดูแต่ตลาดของหลอดไฟตลาด market ตลาดมันอาจจะมีอยู่แค่พันเอ้ยมีแค่หมื่นล้าน
หมื่นหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
เออ
พอวันนี้เราได้ตลาดในส่วนของตรงนี้เข้ามาด้วยเนี่ยมันก็เลยใหญ่ขึ้นอันนี้คือ
พูดง่ายๆไซส์ของตลาดอะ
ทิศทางใช่ทิศทางในการที่เราต้องพยายามทำในอนาคตเนี่ยมันก็จะไปเป็นเรื่องของ
ใหญ่มาก
เน้นเรื่องของ LED ที่เราเป็น professional อยู่แล้วนะฮะด้านแสงสว่าง
อืม
แต่เรื่องของโคมเนี่ยเราก็พยายามเน้นเรื่องของการดีไซน์ที่จะต้องดูมีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น
อืม
อืม
คุณอยากได้ร่วมสมัยคุณอยากได้ทันสมัยเราก็ต้องมีให้คุณ
มีวา
ค่ะ
นะครับ
ไรตี้ของสินค้ามา support
ใช้วาไรตี้มากขึ้น
อ่า
นั่นคือทิศทางซึ่งเราพยายามทำเป็นนโยบายหลัก
ค่ะ
ตั้งต้นของเราไปถึงปีนี้เลยนะครับว่า
ค่ะ
เราต้องการสร้างแบรนด์ Lamptan ให้ ไม่ใช่เป็นแบรนด์หลอดไฟแล้วนะครับอยากให้มันเป็นแบรนด์ที่มีความดูดีเท่แล้วก็เรื่องของถ้าพูดถึงเรื่องความประหยัดอะไรนี้ต้องมาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่จะต้องถ้าเห็นนึกถึงแล้วก็นึกถึงด้วยความว่าเขาเป็นแบรนด์ทันสมัยนะเป็นแบรนด์ที่มีความเท่มีลูกเล่นนะใช้ของเขาว่าเขาต้องคิดอะไรมาสักอย่างหนึ่งให้เราละไม่งั้นคงไม่ออกมา
อืม อืม ค่ะ มีลูกเล่นให้แน่นอน อ่า
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะเป็นแบรนด์เพื่อความสวยงามและการตกแต่ง
ใช่ครับแล้วก็เน้นฟังก์ชันด้วยเพราะว่า
อืม อืม
อย่างเรามีหลอดไฟหลายประเภทนะครับที่จะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างอย่างเดียว
ค่ะ อืม
เราพยายามจะหาหลอดไฟประเภทพวกนี้เข้ามาเสริม เพื่อให้ผู้บริโภครู้ว่ามันมีหลอดไฟแบบนี้อยู่ในตลาดด้วยเหรอสมมุติว่าไม่แน่ใจจะเคยได้ยินหรือเปล่านะครับเป็นหลอดไฟไล่แมลงไล่ยุง
อืม อ่าโอเคค่ะ
นะครับสมมติว่าคุณติดไป หลักการทำงานของมันเนี่ยมันไม่ใช่ไปเปิดปุ๊บแล้วฆ่ายุงนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของ คลื่นแสงที่พอยุง
อ่า กวน
ไม่ได้กวนฮะมันเหมือนคลื่นแสงที่ยุงมองไม่เห็น
อ่า
พอมันทำให้ตรงนั้นมันมืดเนี่ยยุงมันก็จะไม่บินเข้าไป
อ่า
ประมาณนั้น
อ๋อ
ซึ่งโอเคเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมันเป็นแบบถามว่าขายได้เยอะไหมอาจจะขายไม่ได้เยอะ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าผมอยากให้มันมีอยู่ใน
ความหลากหลาย
ตลาดใช่อยู่ในหลากหลาย
อืม
หลอดเซ็นเซอร์พระอาทิตย์หลอดเซ็นเซอร์ motion ซึ่งเมื่อก่อนสมมติอย่าง motion บ้านเราเนี่ยเราจะต้องติด motion sensor ตัวหนึ่งนะครับหลอดไฟที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ใช้หลอดไฟทั่วไปแล้วก็มีตัว motion sensor อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับพอเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแล้วมันอยู่ในตัว
อืม ค่ะ
ในตัวเดียวกันเลย
เดียวกัน
อืม
คราวนี้คุณบ้านที่คุณเคยสร้างมาไม่เคยติด motion sensor มาก่อน
ค่ะ
คุณก็แค่ใส่หลอดนี้เข้าไปมันก็เป็น motion ได้ละ
อืม
แต่ถามว่าขายได้เยอะไหมอาจจะขายได้ไม่เยอะเพราะคนอาจจะไม่รู้หรือว่าแบบอย่างอาจจะไม่ได้เดินซื้อหลอดไฟเองสมมตินะฮะอาจจะไม่รู้ว่ามีสมมติถ้าเห็นปุ๊บเขาก็อ๋อเหรอมีด้วยเหรออะไรเงี้ย
เออ ค่ะ ค่ะ อ่า
เราพยายามหาหลอดไฟประเภทอย่างเงี้ย เข้ามาเติมช่องว่างในตลาดเพื่อให้คนเขารู้สึกได้ว่าเอ้ยหลอดไฟของ Lamptan มีนวัตกรรมนะ
อื
มันมีอะไรแปลก
อืม
ม
ไปนะไม่เหมือนคนอื่นนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
โอภาพ
เป็นเทคโนโลยี
LAMPTAN ชัด
leader นะคุณแชร์นะ
เออเป็นใช่
พยายามสร้าง image ของแบรนด์ไปทางนั้น
ค่ะเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของดีไซน์มาหมดเลยกับ
อืม ครับ ครับ ครับ
Lamptan
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งไม่ทิ้งแบบเดิมของเราคือความสะดวกสบายของผู้ใช้ด้วย
ใช่
นะคะอันนี้ทำความรู้จักกับ
อืม
Lamptan ภาพรวมนะคะเห็นภาพ Lamptan ชัดขึ้นละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาโฟกัสกันเพิ่มเติมถึง Lamptan นะคะเรื่องของการทำงานแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆที่งัดมาสู้กันในท้องตลาดเพราะว่าไม่ใช่ตลาดที่แข่งขันกันสบายๆแข่งขันกันค่อนข้างดุเดือดเลยครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
สำหรับช่วงหน้าห้ามพลาด
อย่างนี้ในรายที่เราคิดว่า อาจจะเป็นคู่แข่งเรานะคะแล้วก็ ทำเหมือนกับเราคล้ายๆเราแล้วก็สู้กับ end user หรือว่าขายให้กับ end user เหมือนกับเราเนี่ย กังวลตรงไหนบ้างไหมคะเกี่ยวกับคู่แข่งมีรายแบบนั้นไหมคะที่เรากังวลอยู่
ผู้ประกอบการในไทยเองเห็นแกลบตรงนี้แล้วส่วนใหญ่จะแบบตาลุกวาวนิดนึงแล้วก็อยากกระโดดลงมาเล่นกันทั้งนั้น
ค่ะ
อืม
บางคนมีทุนเยอะหน่อยกล้าลงทุนแม้กระทั่งซื้อเครื่องจักร พอซื้อมาปุ๊บราคามันค่อยๆ drop ลงมาจากเมื่อก่อนหลอด1,000 บาทเดี๋ยวนี้เหลือหลอดละ150 บาท200 บาท
ค่ะ
นะครับคราวนี้ถามว่าคนที่ลงทุนไปเมื่อก่อนเนี้ยมันทำไง